งานศพไหนๆพิธีกรไม่ต้องเครียดอีกต่อไป ว่าจะต้องเตรียมการอย่างไร มีบทพูดอะไรบ้าง มีคำคมคำกลอนที่จะสอดแทรกตรงไหน มีตัวอย่างกำหนดการครบไหม ตอบได้เลยว่าเล่มนี้ครบสูตรของพิธีกรงานศพจบทุกขั้นตอน เรียงลำดับขั้นไว้อย่างสมบูรณ์แบบที่สำคัญ มีสคริปต์นำเข้าสู่พิธีการโดยไม่ต้องไปคิดเอง ไม่ว่าจะบทพิธีกรรดน้ำศพทั้งพิธีราชพิธีหลวง พิธีสวดพระอภิธรรม การทำบุญทักษิณานุปทาน พิธีฌาปนกิจ ตลอดถึงพิธีพระราชทานเพลิงศพที่รวบรวมไว้ทุกขั้นตอนทั้งหีบหลวงและโกศบรรดาศักดิ์และวิธีปฏิบัติตามแนวของสำนักพระราชวัง เสริมด้วยบทกลอนที่เพิ่มอรรถรสความเป็นพิธีกรมืออาชีพ ให้นำไปใช้ได้อย่างมากมาย คู่มือพิธีกรงานศพที่พิธีกรงานศพต้องมีสนใจติดต่อดร.กรภพ สีสัน